มาอยู่เครื่องปริ้น Epson L385 นะครับตามจริง Epson เนี่ยจะเป็นอาการแบบนี้ถ้ามันมีปัญหานะยกตัวอย่างลูกค้าบอกว่าเปิดเครื่องขึ้นมาบางทีถ่ายเอกสารได้บางทีถ่ายเสร็จนะครับมันฟ้องว่ากระดาษติดไฟแดงกระพริบเดี๋ยวมาดูกันนะครับอาการเป็นยังไงเราจะยังไม่แกะเครื่องนะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ดูตลับนะครับวิ่งผิดปกติไหมนะเราพยายามนะครับถ้าเราเป็นอย่างสมมติว่าพี่ๆช่างอาจจะชำนาญแล้วนะครับแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเครื่องเองพยายามฟังเสียงจำเสียงเครื่องตัวเองว่ามันทำงานยังไงนะบางทีเครื่องมันมีปัญหาเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ บางทีเราซ่อมเนี่ยเราฟังแค่เสียงนะเราจะพอวิเคราะห์อาการได้นะเพราะเราใช้เครื่องของเราทุกวันเนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้เสียงมันจะมีอาการ อือยาวๆได้ยินเสียงไหม อาการนี้นะครับเหมือนสแกนมีปัญหา อาการนี้เหมือนสแกนเนอร์มีปัญหานะครับผม ปกติเสียงมันจะไม่ดังแบบนี้นะครับ ดูไฟติดค้างไหมนะ ไฟสีเขียวติดค้างถ้าเรามองด้านข้างเราจะมองเห็นไฟสีเขียวติดค้างนะครับ เสียงหายไปมาดูว่าไฟจะขึ้นหรือเปล่าไฟกระพริบเห็นไหม ไฟกระพริบนะครับผมไฟกระพริบนะอาการนี้เนี่ยสแกนเนอร์มีปัญหานะครับบางรุ่นสแกนเนอร์เสียเนี่ยเราจะปริ้นได้นะครับผม เดี๋ยวลองปริ้นดูนะมันจะ error ไหมนะครับผม บางรุ่นสแกนเนอร์เสียมันจะปริ้นได้นะครับ Epson เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับผมอาการจะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถ้าสแกนเนอร์เสียมันจะมีเสียงดังเดี๋ยวเราลองปริ้นดูนะ print test ดูนะ ว่ามันจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับ บางรุ่นปริ้นได้บางรุ่นถ้าสแกนเนอร์มัน error มันเสียปริ้นไม่ออกอย่างตัวนี้ปริ้นไม่ออกปริ้นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดแล้วเปลี่ยนสแกนเนอร์ดูนะ เวลาเปลี่ยนอุปกรณ์หรือถอดอุปกรณ์นะครับให้ถอดปลั๊กออกนะให้ถอดปลั๊กออกก่อนน็อตด้านบนอย่าลืมนะครับถอดน็อตออกอันนี้ผมถอดน็อตไปแล้วนะครับ แล้วก็ดึงสายแพรออกได้เลยนะครับผม จากนั้นถอดฝาครอบที่ออกจะมีน็อตด้านข้างหนึ่งตัวนะครับ ตามจริงมันจะปริ้นได้นะเดี๋ยวขอลองปริ้นดูก่อนนะครับว่ามันจะปริ้นได้หรือเปล่าปกติมันจะปริ้นได้นะแต่ถ้าบางทีสแกนเสียคาตัวเครื่องมันอาจจะทำให้ปริ้นไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่สแกนมาดูกันว่ามันจะปริ้นได้หรือเปล่าในกรณีที่เราไม่ใส่สแกนเนอร์นะ เสียงมันจะดังแปลกๆนะครับผมเสียงมันจะดังเหมือนแบบมันสั่นดังกึกกึกแบบนี้นะ คือโดยการ warm เครื่องอ่ะเราจะได้ยินเสียงปรินเตอร์ของตัวเองอยู่แล้วว่าเครื่องเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม พยายามฟังเสียงนะครับผมเราอย่าเพิ่งไปรื้อเครื่องดูว่าตลับเนี่ยมันวิ่งมันสะดุดไหมมันวิ่งมันสะดุดหรือว่ามันวิ่งคล่องหรือเปล่านะครับมันมีปัญหาตรงไหนไหมมอเตอร์เสียหรือเปล่าพยายามจำการทำงานของตัวเครื่องของเราไว้ครับเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเราเองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะถ้าเราแบบ ใช้งานประจำถ้ามันเสียเกิดจากการใช้งานจะซ่อมง่ายแต่ถ้าเราแกะรื้อแล้วมีปัญหาอันเนี้ยอาจจะซ่อมยากนะครับผมอาจจะซ่อมยากนะ มาดูกันว่าถ้าเราไม่ใส่สแกนเนอร์มันจะปริ้นได้ไหมนะครับผมอันนี้เราถอดสแกนเนอร์ออกแล้วนะ ไฟขึ้นแบบนี้นะครับผม บางรุ่นปริ้นได้บางรุ่นปริ้นไม่ได้นะครับผมบางรุ่นอาจจะ error นะครับผม ตัวนี้ไม่สั่งงานนะไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานแต่ผมมั่นใจว่าสแกนเนอร์เสียเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสแกนเนอร์ใหม่ดูนะ เดี๋ยว test สแกนเนอร์มือสองนะครับเรามีสแกนเนอร์ test ถ้าเป็นเครื่องลูกค้าเองนะถ้าเราไม่มีอะไร test อ่ะผมแนะนำนะครับ อย่าแกะเครื่องนะเพราะว่าเราไม่มีอะไร test อ่ะแกะเครื่องไปก็ไม่มีประโยชน์นะทุกคนเดี๋ยวเครื่องมันจะพังนะครับแต่ถ้าเราแบบมีอะไร test มีสแกนเนอร์จะ test อย่างเงี้ย เราก็ลองแกะเครื่องดูได้นะครับผมแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะ ที่ร้านเราก็จะมีทั้งอะไหล่ของใหม่แล้วก็อะไหล่มือสองนะครับผมเครื่องพวกนี้นะครับมันเสียยากนะพวกสแกนเนอร์พวกนี้นะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นมือสองได้นะทุกคนเพราะมันค่อนข้างที่จะ เสียยากแต่มันก็เสียได้เหมือนกันแต่เสียยากนะ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูนะครับอาการสั่นอืดๆมันจะหายไปไหมไฟแดงมันจะหายไปหรือเปล่านะครับผม ดูการวิ่งนะครับ อันนี้วิ่งสะดุดนิดๆนะครับผมบางทีตัวรางเหล็กนะครับมันจะต้องใส่จระบีขาวนะเพื่อที่จะขับหัวพิมพ์บางทีมันจระบีมันหมดนะครับมันอาจจะลื่นไม่ดีนะครับผมนะมันอาจจะหล่อลื่นตรง ไอเนี้ยแกนเหล็กเนี่ยไม่ดีนะครับมันเลยมีสะดุดนิดๆนะครับผม ดูว่าสแกนมันจะดังหรือเปล่านะ เห็นไหมครับสแกนไม่ดังไม่ error แล้วนะของเก่าเมื่อกี้นะครับสแกนมัน error เดี๋ยวผมจะลอง copy หรือถ่ายเอกสารดูนะ อันนี้ไม่ดึงกระดาษเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับกระดาษติด กระดาษติดมันก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเราต้องมาเช็คดูนะครับทีละอาการนะกระดาษติดต้องดูว่าถ้ามันดึงกระดาษแล้วแบบดึงครั้งละหลายๆแผ่นในตัวฟีดกระดาษล่างอาจจะเสียแต่ถ้ามันดึงแบบไม่ได้ก็จะเป็นตัวฟีดกระดาษบนนะครับผม หรือบางทีฟีดมันอาจจะติดก็ได้นะครับเป็นไปได้เหมือนกันนะค่อยๆเช็คทีละอาการนะครับค่อยๆเช็คทีละอาการนะ เดี๋ยวเรามากดถ่ายเอกสารอีกรอบนึงดูนะครับมาดูว่าตัวฟีดมันจะดึงได้ไหมนะ เครื่องหาย error แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเช็คชุด feed นะ ตอนแรกที่มันติดอาจจะเป็นเพราะ feed มัน ทำงานผิดจังหวะนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดึงกระดาษมาดูกันว่ามันดึงกระดาษกี่แผ่นนะ ถ้ามันดึงกระดาษหลายแผ่นแสดงว่าตัว feed ล่างมีปัญหานะ แต่ถ้ามันดึงแผ่นเดียวก็ถือว่าปกตินะครับผม สีออกครบหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีอาการ error อะไรเพิ่มเติมไหมนะ ไม่ error สแกนไม่ดังนะครับผม เดี๋ยวลองอีกแผ่นหนึ่งดูครับ ลองถ่ายสีดำดู เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือตัวสแกนเนอร์ลูกค้าเสียนะครับผมนี่นะสแกนเนอร์นะครับผมเราก็เปลี่ยนตัวนี้มือสอง590 บาทนะครับ รวมค่าบริการทุกอย่างแล้วไม่ได้แพงนะ แต่ถ้าของใหม่ก็เป็นพันนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ